สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ ชาวสปป.ลาว แล้วก็สวัสดีชาวส่องด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ เป็น Love Story ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ สำหรับช่องของอาจารย์ณรีจะเป็นการดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยผสมผสานกับไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ เพราะนั้นตรงนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ส่วนวันที่ในการแบ่งก็แบ่งแบบไทยนะคะ ราศีพิจิกก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะ Love Story นะคะ จะเป็นเรื่องราวความรักที่อาจารย์จะไม่ได้กำหนดสถานะนะคะ แต่จะให้ไพ่เป็นผู้เสี่ยงทายนะคะว่าในเดือนนี้จะเป็นของคนสถานะไหนนะคะ โดยจะเปิดไพ่2กองนะคะ แล้วอาจารย์ณรีก็จะแกะรอยนะคะว่ามันเป็นเรื่องราวความรักของใครยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่มาเล่าสู่เป็นเรื่องราวนะคะ อาจจะมีดราม่าบ้างนะคะ มีโรแมนติก มี comedy บ้างนะคะ แล้วแต่ไพ่จะขึ้นมาเลยนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกได้ฟังกันนะคะ นี้มาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิกไพ่จะขึ้นมาในเรื่องราวแบบไหนอย่างไร ใบแรกเป็นราชินีดาบค่ะ เด็ดเดี่ยวมั่นคงขึ้นมาเลยนะคะ สามไม้เท้าค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ มี5ดาบนะคะ ตามมาด้วย5ไม้เท้า 4ไม้เท้านะคะ มี7ดาบ มีราชินีพระจันทร์นะคะ มี9ดาบค่ะ จบด้วยราชาถ้วยนะคะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นฝั่งของเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ ขออีก10ใบเช่นกันนะคะ มาดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีเรื่องราวอย่างไรบ้าง 10ใบ ใบแรก 9ถ้วยค่ะ ราชินีถ้วย The Sun 10เหรียญนะคะ เด็กถือดาบ 9ไม้เท้า 4ไม้เท้า เด็กถือถ้วย Lover ค่ะ Judgment มีอะไรที่มันค่อนข้างคล้ายกันนะคะ มีในเรื่องของ4ไม้เท้าก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกองล้อแห่งโชคชะตานะคะ แล้วก็ไพ่ของ Judgment นะคะ ไพ่ของโชคชะตานะคะ มาดูในฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งแรกนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ มาดูกันก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของ ราชินีดาบนะคะ มีความเด็ดเดี่ยว มีความมั่นคงนะคะ เหมือนชาวราศีพิจิกนะคะ กำลังจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่าง หรือต่อสู้กับ หน้าที่การงานนะคะ ต่อสู้กับ สถานการณ์ทางธุรกิจอะไรที่ต้องลุยเดี่ยว ที่ต้องแบบไปให้สุด ที่ต้องไปให้แบบถึงชัยชนะให้ได้นะคะ เป็น resilience คืออาจจะมีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณพยายามที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์นะคะ จากวิกฤตเนี่ยให้มันมีโอกาส แล้วก็จะทำมันให้สำเร็จด้วยนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าพยายามแก้ปัญหาในมุมมองใหม่ๆนะคะ มองการไกลนะคะ แก้ปัญหาเพื่อให้ปัญหาต่างๆเนี่ยจบลงโดยที่ไม่มีผลกระทบ แล้วก็ยังสามารถที่จะต่อยอดโอกาสก้าวหน้าโอกาสความสำเร็จต่อไปได้ด้วยนะคะ มันมีเรื่องราวโชคชะตาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าอยู่ดีๆคุณอาจจะได้รับมรดกหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า ต้องระวังนิดนึงว่าการได้รับมรดกตรงนี้มันมาด้วยการสูญเสียนะคะ มันเป็น loss มันเป็น7ดาบ นะคะ มีปัญหาต่างๆเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งในเรื่องของ ความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ความขัดแย้งในครอบครัวนะคะ หรือบางทีอาจจะขัดแย้งกับคนรักก็ได้นะคะ ความไม่เข้าใจกัน เพราะว่าความขัดแย้งแล้วก็ปัญหาเนี่ยนะคะ ความมีทิฐิมานะซึ่งกันและกันไม่รับฟังกัน ต่างคนต่างคิดต่างคนอย่าง อยากจะเอาแต่ ความคิดของตนเองนะคะ ที่จะแก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มันคุยกันไม่รู้เรื่อง นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่แบบ เรารู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้อง จบความสัมพันธ์กับใครบางอย่างนะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ อาจจะเป็นไพ่ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เราไม่มีความสุข ทำให้เราเครียด ทำให้เรากังวล นะคะ มันทุกข์ใจ มันทรมานใจ มันไม่มีความสุขอะนะคะ ก็เลยอยากที่จะจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณเนี่ยมองว่า ถ้าจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากให้จบแบบเข้าใจกันน่ะนะคะ ไม่อยากมีเรื่องราวอะไรที่มันมีปัญหาคาใจอีก นะ เหมือนคุณ ก็รู้สึกอยาก move on นะคะ ไพ่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น อาจารย์อยากจะถามต่อนะคะ ว่าตกลงเนี่ยคุณจะ move on จริงหรือว่ายังไม่ได้ move on นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ชัดเจนจริงๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจปัญหาหรือการแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ทำให้ชาวพิจิกหรือคู่ของคุณเนี่ยมีการ move on หรือเปล่านะคะ คือหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าอย่างไร สองถ้วย ขึ้นมา2ใบจะเป็นต้องเอา2ใบนะคะ ราชินีถ้วยและEmperor นะคะ อาจารย์มองว่าคุณก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละนะคะ คุณยังรักกันอยู่แต่ว่า คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆอ่อนไหวด้วยความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นคนที่ชอบสั่งชอบบริหารจัดการนะคะชอบทำเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งบางทีเป็นเด็กอะนะคะ <laughs> เหมือนบังคับจิตใจกันเหมือนยังไม่เข้าใจจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ งั้นอีกฝ่ายหนึ่งใช้เหตุผลนะคะใช้ความมีอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายที่อ่อนไหวนะคะใช้ความรู้สึกในการตัดสินสิ่งต่างๆพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาเป็นช่องว่างเป็นความไม่เข้าใจกันนะคะแต่ถามว่ายังรักกันไหม ยังรักกันนะเป็นสองถ้วยขึ้นมาอยู่นะคะ ยังอยากจับมือกันนะคะเพราะนั้นตรงนี้อาจารย์มองว่า คุณน่าจะอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจคุณนะคะ อ่อนโยนกับคุณนะคะไม่บังคับคุณให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ มีการเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันมีความขัดแย้งตกลงกันไม่ได้นะเหมือนอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเคลียร์กันได้นะคะอาจารย์มองว่าอย่างนี้นะ แล้วตรงนี้นะคะปัญหาจะเคลียร์กันได้ไหมถามต่อนิดนึง <laughs> ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วเนาะนะคะจะเคลียร์กันได้ไหมคะชาวราศีพิจิก เคลียร์ได้ไหมเอ่ยปัญหาอะไรความขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรเคลียร์กันได้ไหม หนึ่งดาบ Victory เคลียร์ได้นะคะ เด็กถือถ้วย Tower นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะอันนี้อาจารย์ถามถึงการจบปัญหาเพราะนั้นเมื่อ Tower เข้ามามันดีเพราะว่าอาจารย์ถามถึงการจบปัญหานะคะเพราะนั้นมันจะจบอย่างไม่คาดฝันน่ะจบแบบเฮ้ยเรื้อรังมาตั้งนานแบบ toxic มาตั้งนานทำไมอยู่ดีจบนะคะ <laughs> มันจบจริงๆนะคะเพราะว่า The Tower ขึ้นมาพร้อมกับ Victory นะคะเพราะนั้นคุณมีชัยชนะเหนืออุปสรรคต่างๆที่มันอาจจะเข้ามายืดเยื้อยาวนานหรือมันเข้ามาอย่างกระทันหันคุณจะสามารถจัดการกับมันได้นะคะImagination นะคะ คุณแก้ปัญหานะคะด้วยจินตนาการนะคะด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะทำให้ปัญหาเนี่ยมันมีทางออกใหม่ๆนะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะเพราะนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาความรักเข้าไปด้วยก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยมัน กลับมาพลิกฟื้นกลับมาเริ่มต้นแบบว่ามีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะสามารถที่จะไปต่อเดินหน้ากันได้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ แล้ว ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ กรณีที่มันไม่ชัดเจนมันจะพัฒนาต่อได้ไหม พัฒนาต่อได้ไหมนะคะถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึง 7ไม้เท้า endurance นะคะ 6เหรียญ เป็นราชินีถ้วย พัฒนาต่อได้นะคะ เป็น7ไม้เท้า แต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนนะคะ มันต้องใช้ความรักที่เป็นการให้ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งให้แค่ฝ่ายเดียวนะคะ มันจะยังไปต่อได้ไม่ถึงไหนนะคะ เพราะนั้นต้อง คือให้ความเข้าใจนะคะ ให้การปรับตัวที่ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่รู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่มีอารมณ์อ่อนไหวเนี่ยนะคะ ได้ เขาเรียกว่าได้ยกระดับของความรู้สึกเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะ อย่าสั่งอย่าอะไรกันมากนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ค่อยๆคุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ kindness นะคะ ให้ความเมตตาให้ความกรุณาใส่ใจในเรื่องความรู้สึกกันให้มากๆนะคะ แล้วความรักของคุณเนี่ยจะผ่านอุปสรรคจะผ่านทุกปัญหาแล้วประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ เป็น7ไม้เท้าชัยชนะหลังจากที่อดทนพยายามมานานนะคะขอดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง อาจารย์ยังไม่เริ่มอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ นั้นตรงนี้อาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งยังรู้สึกว่าเป็น9ถ้วย ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ยังเติมไม่เต็มมันขาดอะไรไปบางอย่าง นะคะ เราเป็นบางอย่างที่สำคัญนะคะ อาจจะขาดในเรื่องของความใส่ใจความรู้สึกการรับฟังปัญหาอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เมื่อไพ่ราชินีถ้วยออกมานะคะ เขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะ เหมือนที่อาจารย์เปิดอันไหนนะ เซนซิทีฟ นะคะ ที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย นะ ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> อ๋อ อันนี้นะคะ ถ้วยกับถ้วยนะคะ sensitivity แสดงว่ามีคนหนึ่งที่อารมณ์อ่อนไหวมากๆนะ ต้องค่อย support เขาดีๆนะคะ แล้วก็เหมือนทำให้เขาเนี่ยเติบโตทางอารมณ์ เติบโตทางจิตใจนะคะ ไม่ขี้น้อยใจ ไม่ขี้งอนง่าย ไม่อ่อนไหวง่ายเกินไปนะ ต้องค่อยๆปรับจูนเข้าหากันนะ แต่ภายใต้ความอ่อนไหวเขาก็มีความดื้อดึงเหมือนกันนะ <laughs> มิน่าถึงคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> นะคะ มีความดื้อดึงอยู่นะคะ มีความแบบเหมือนอยากเอาชนะ มิน่ามันมาถึงทั้ง5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ทั้ง5ดาบเลยนะคะ คือบางทีก็ดื้อดึงไปแล้วแอบไปเสียใจอยู่ภายหลังอะ ไม่ให้คุณรู้อะนะคะ มันจะมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมา <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ พอมันมีปัญหากันตรงนี้มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อย มันหนักกับความสัมพันธ์ ไม่รู้จะไปต่ออะไรยังไงดีนะคะ แต่ว่า คือฝั่งเนี้ยเขารักคุณมากเลยนะคะ เขามีทั้ง Lover นะคะ มีทั้ง The Sun แล้วก็มีทั้ง 10 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นสถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีคู่เป็นแฟนกันหรือที่แต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีความอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ มันก็เลยมีปัญหานะคะ อีกฝ่ายหนึ่งรักมากนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งแบบว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว พยายามที่จะโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ พยายามที่จะ ดูแลลูกๆนะคะ ดูแล จัดการกับสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆในครอบครัวให้ดีนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะคะไม่เปลี่ยนแปลงกรณีที่เป็นคู่หรือเป็นแฟนกันมานานนะคะความรักของคนนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่อาจารย์มองว่ามันจะมีในเรื่องของโชคชะตานะคะโชคชะตาที่ทำให้เหมือนกับว่าปัญหาต่างๆนะคะ หรือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันมีไพ่ของ High Priestess ขึ้นนะคะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแอบไปมีกิ๊กนะคะเมื่อไพ่เวรกัน ไพ่ของโชคชะตากำหนดขึ้นนะคะเราก็มีกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนะคะมันหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่เป็นในเรื่องของมือที่3ตรงนี้นะคะน่าจะยุติลงแล้วก็จะได้นะคะกลับมา แต่งงานเป็นครอบครัวนะคะเพราะว่าไพ่ครอบครัวเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเด่นเลย หรือใครที่มีปัญหาอะไรกันนะคะก็ได้เริ่มความรู้สึกใหม่ๆดีๆนะคะเราก็ได้คอมมิตเมนต์ต่อกันนะคะแล้วก็จะได้แต่งงานกันในที่สุดนะคะเพราะว่าก็มี4ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะรู้สึกจะมีทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะอาจารย์ขอดูนิดนึงนะ อันนี้5ไม้เท้า ใช่ค่ะมีทั้ง4ไม้เท้านะคะมีทั้งสองฝั่งนะคะเพราะนั้นใครที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นคู่กันที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกันแล้วก็ไพ่เดอะซันปรากฏขึ้นนะคะอาจจะมีทายาทในเร็วๆวันนี้ด้วยก็ได้นะคะชาวราศีพิจิก หลังจากที่ผ่านความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยความ อึมครึมในความสัมพันธ์ตรงนี้มานานนะคะบางคนถอดใจอาจจะแบบงอนอาจจะแบบเหมือนไม่ติดต่อหรือมีการบล็อกหรืออะไรกันนะคะแต่มันก็จะกลับมาดีกันในที่สุดอะนะคะ มันจะได้ลงเอยกันสักทีนะคะจะได้เป็นความรักที่ลงตัวกันมากขึ้นสักทีหนึ่งนะคะชาวพิจิกนะค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดเป็นไพ่ Oracle ให้เลยนะคะว่าตรงเนี้ยมันโอเคแล้วเรื่องราวมันสมบูรณ์อยู่ในตัวเองแล้วนะคะ มีคำแนะนำอะไรให้บ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ของ expansion ความสัมพันธ์ที่ไปต่อความสัมพันธ์ที่มันมีการขยายขอบเขตนะคะสามารถมีความมั่นคงมีการพัฒนาในอะไรที่เป็นสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ Be in service ดูแลจิตใจกันบ้างนะคะ <laughs> อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลจิตใจกันพูดจาอะไรถนอมน้ำใจกันด้วยนะคะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาค่อนข้างเป็นคนอ่อนไหวทีเดียว Pause นะคะอะไรที่ไม่ดีหยุดค่ะอะไรที่พูดแล้วทำร้ายจิตใจกันพฤติกรรมอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบหยุดเลย นะคะถ้าเขาไม่ชอบให้เราสั่งมากๆเราพูดกับเขาในเชิงแบบทำให้หน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะทีเล่นทีจริงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีเทคนิคนะคะในการสื่อสารที่เหมือนไม่ใช่คำสั่งอะนะคะแต่แค่แบบอยากให้เขาทำในแบบที่เราร้องขออะไรประมาณนี้ก็ได้นะ <laughs> ขออีกชุดหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับไพ่ของ Oracle ไพ่คำแนะนำนะคะ ขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจนะคะ ค่ะ มาอีก 3 ใบดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง Peace นะคะ ปัญหาต่างๆมันน่าจะคลี่คลายนะคะ ความสงบสุขจะกลับมากับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือครอบครัวของคุณในกรณีที่เป็นคู่กันแต่งงานแล้วนะคะ Deep knowing นะคะ คุณต้องเข้าใจกันให้แท้จริงนะคะ บางทีอยู่ด้วยกันบางทีลืมดูนะ ในเรื่องของความต้องการลึกๆอะไรบางอย่างที่มันยังขาดอยู่นะคะ เมื่อกี้มันมีไพ่9ถ้วยอยู่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หาให้เจอนะว่าอะไรที่จะมาเติมเต็มความสุขความสมหวังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้นะคะ หรือหาให้เจอกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ความรักให้เต็มหัวใจของกันและกันนะ ถ้าอาจารย์ณรีพูดเร็วไปนะคะ ช่วย feedback กลับมาด้วยนะ บางทีก็เผลอนะ พูดเร็ว <laughs> Breathe นะคะ เพราะนั้นเป็นช่วงเวลานะคะที่ เหมือนต้องใช้ความใจเย็น ใช้เหตุผลในการเข้าใจ ซึ่งกันและกันเหมือนกับลมหายใจนะคะ เพราะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ มันจำเป็นที่จะต้องแบบถึงช่วงที่ไปช้าๆ แต่ว่ามั่นคง นะ เหมือนอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ตรงนี้เราก็อยู่กับความรู้สึกของตัวเรา อะไรคือความต้องการที่แท้จริงของเรา อะไรคือความต้องการที่แท้จริงของสามีภรรยาเราหรือลูกๆของเรานะคะ นั้นตรงนี้กลับมาโฟกัสตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานความสำเร็จอย่างเดียวนะ อาจารย์ว่าในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเนี่ย ตรงนี้มันสำคัญมากๆนะคะ เรารวยไปแต่เราไม่มีความสุข มันก็เสีย <laughs> มันก็เสียเปล่าใช่ไหมคะ เพราะนั้น เราก็มีฐานะนะคะ มีเงินทองพอใช้ แต่เรามีความสุข ร่ำรวยความสุขในจิตใจอะนะคะ ตอนนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความสุขที่แท้จริงมากกว่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชาวพิจิกจะเห็นด้วยไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะ ชาวพิจิกมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วจบลงได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลความรักของคุณ ดูแลความรู้สึกของคนรอบตัวของคุณรวมทั้งตัวคุณด้วยนะคะ อะไรไม่ดีนะคะ ปรับตัวเข้าหากันใหม่ได้นะคะ เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันได้ ถ้าเรามีความรักที่ดีเป็นพื้นฐานต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีในความรักนะคะ ชาวราศีพิจิก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ